ถ้าจะเป็นคนหนึ่งที่เมียอกะจําอยู่รายได้พวกเกับรายจ่ายแบบนี้เนาะอยากจะมีรายได้เพิ่มอยากจะมีรายได้เข้ามาได้หลายสองทางแบบนี้เนาะมือน,นี้เฮามาเพิ่มสเกลภาพในการหารายได้ให้กับเฮาเนาะลองใช้วิธีนี้เบืนะ้องเนาะวิธีนี้คือคนระดับโลกเพิ่นใช้กันเนาะนั่นก็คือวิธีการแฮกจิตหรือการสร้างจิตใต้สำนึกนั่นเองและวิธีนี้คนประสบความสาเร็จระดับโลกเพนิยมยใช้กันทุกคนเลยและที่จะยกตัวอย่างหนึ่งคนละกันเนาะที่เพิ่นใช้วิธีนี้แล้วประสบความสําเร็จโทนี่็รบ,บินเพิวเวเพร้าางหรือทลํลายก็ได้ และตอนนี้เจ้าเสืออย่างยู่เสือในด้านสร้างสรรหรือเสือในด้านทำลายลองวิเคราะ์ของตนเองเบิ่งว่าตอนนี้เขากําลังเสืออย่างยูเนาะทางมือนี่เสือว่าเฮาสําเร็จได้เฮาประสบความสาเร็จได้เฮาสามารถฮับลายได้ได้หลายทิศทางได้หลายทรงทางเจ้าก็จะได้สิ่งนั้นแต่ถ้าเจ้าโบเสือว่าเจ้าสามารถเหตได้เจ้าก็บรมีทางได้หักมันและเฮามาตอกย้ำความเสือมาตอกย้ำจิตได้สํานึกว่าเฮาสามารถเหตได้เฮาสามารถประสบความสําเร็จได้ด้วยคํานี้เงินทองและความมั่งคั่งลังไหลเข้าซูชีวิตคอยจากหลายทิศทางได้อย่างไงยดย เงินทองและความมั่งคั่งลังหลายเข้าสู่ชีวิตคอยจากหลายทิศทางได้อย่างไง่ายได้ว่าด้วยอารมณ์ความรู้สึกแฮปปี้มีความสุขทั้งตอนเศร้าและก่อนนอนโปรแกรมไปด้วยใจมีความสุขแล้วไปเหตุงานเที่ยวหากกันแล้วบอกเลยว่าสิ่งดีๆเรื่องรล่าดีๆจะเกิดขึ้นกับเจ้าแบบปฏิหารโดยที่เจ้าบอคิดถามนี่เอาโปรแกรมจิตเป็นสังจิตใต้สำนึกได้บอกเลยว่าสิ่งใดก็ตามที่เจ้าปรารถนาเจ้าสามารถได้มันและถ้าเจ้าอยากจะลงเฮียนเจาะลึกรายละเอียดเกี่ยวกับการโปรแกรมจิตสังจิตใต้สำนึกแบบนี้ที่แนะนำข้อนี้เลย บอกเลยว่าคอร์สนี้จะเห็นให้เจ้ามีรายได้ได้หลาย2องทางแบบมีประสิทธิภาพเนาะสิ่งที่เจ้าจะได้ในคอร์สเฮียนนี้นั่นก็คือหนึ่งเจ้าสามารถเรียนคอร์สนี้ได้ทุกเวลาเลยเพราะคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์เนาะว้โปลุกแกมจิตได้เสมอตลอดเวลาเลยเนาะสองคือเจ้าจะได้รูปภาพสวยๆงามๆว้โปลุกแกมจิตแบบนี้เนาะเป็นภาพแห่งความบังคั่สิบสี่ภาพเลยสามคือเจ้าจะได้เพลงสิบสี่เพลงไว้โปลุกแกมจิตตอนเศร้าและก่อนนอนได้เนาะสี่คือเจ้าจะได้คำประกาศแ f ฟ i r m a ม i o n วไว้ให้เจ้าได้ a คชั่นตอนเศร้าและก่อนนอนเนาะห้าคือเจ้าจะได้คำอธิษฐานจิตเพื่อไไไดด้้้้ผลลัใมมวนนนเาาาาะะสสรถทุกศย และนี่คือทั้งหมดซิงที่เจ้าจะได้ในคอร์เนียนี่มูลาค่า4,200บาทเอาโบาขายให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้นอลราคาเพียงแต่3 9 7บาทเท่านั้นบอกเลยเอาไว้ฝ่ายปลูกแกลบจ้นไทยตนเองเพิ่มศักยภาพให้มีรายได้ได้หลายสองทางขึง้นถ้าเจ้าเป็นคนหนึ่งที่ต้องการอยากจะปลูกแกลบจ้นให้มีรายได้ได้หลายสองทางสามารถทักแชทเพื่อหบราคาพิเศษในคอร์เนียนี้ได้เลยก่อนจิตเต็ม